เอาละครับต้อนรับกลับมาสู่รายการ Dude Sweet ครับ ช่วงนี้เนี่ยเราจะมาหักหลังผู้ชายกันโดยให้อัลลี่เนี่ยนะครับช่วยเผาแฟนเก่าหน่อย
ครับ
มีแฟนมากี่คน
หนูนับไม่ได้หนูลืม
มีเยอะเหมือนกันใช่ไหม
ไม่อะ
เมื่ยอย่าตอแหลนะ
ไม่ไม่ไม่หนูไม่ได้ตอแหลจริงจริงจริงถ้าสมมติว่าเป็นผู้ชายที่เป็นแฟนที่เรียกหนูไม่เคยเรียกผู้ชายว่าแฟน
เออ โอ้อาที่เคยโอ้โห
อ๋อ
ที่เคยมีอะไรด้วยนี่ มันดูน่าเกลียดไง
อืมเออเออเอาอย่างนั้นดีกว่าเอาอย่างนั้นดีกว่า
เอาอย่างนั้นดีกว่า
อ่า
เออเอาอย่างนั้นดีกว่า
ประมาณกี่คนที่ผ่านมือเรามาเนี่ย
เฮ้ยหนูจำชื่อไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องจำได้ก็ได้
เอาเอาซักเอาเอาคร่าวๆสิบมั้ง
ประมาณสิบคน
อาจจะเกิน
อ่าอ่ารายแรกเปิดซิงหนูเนี่ยคือใคร
จำไม่ได้
จำไม่ได้
เป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียน
จำไม่ได้แต่เป็นรุ่นพี่อ่ะ
แล้ว เลิกเลิกคุยกับเขาทำไม
ก็มันไม่มันน่ะหนูเอาทำไมอ่ะ
อ๋อ
โอ้โหและอะไรคือคำว่าไม่มัน
ไม่นาน
เออ อืม
เสร็จเร็วเล็ก
มันอันนั้นทำไม่รู้เพราะเราโดนเปิดซิงไง
เออ
อ่า
แต่คือมันเราเราเรามีความรู้สึกเราเฉยๆอ่ะ
อ๋อ คนที่สองพอเรามีประสบการณ์กับคนแรกแล้วอ่าอ่าอ่าคบนานไหมคนนั้น
อืม ปีหนึ่งไม่ไม่ถึงปีไม่ถึงปี
อ้าว ไม่ถึงปี
หนูเป็นคนคบผู้ชายแป๊บเดียว
เหรออืม
เออแล้วหนูเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง
อ๋ออย่ามายุ่งกับฉัน
อืมใช่ไม่ชอบจู้จี้จุกจิกไม่ต้องมาถามมากไม่ต้องนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เออ
เออเดี๋ยว
เลิกเลิกกับเขา
ก็ฉันเลยไม่เรียกว่าแฟน
เลิกกับเขาทำไมเลิกกับเขาทำไมคนที่สองเนี่ยคบมาตั้งเกือบปี
ใช่ รู้สึกนี่เจ้าชู้นะ
หมายถึงเขาหรือเรา
เราอะเราอะเรา
เราเจ้าชู้
ใช่แล้วหนูไปคุยกับเพื่อนมัน
เออ
อ๋อไปชอบเพื่อนมันด้วย
อ๋อ
ใช่เพราะเพื่อนมันหน้าตาดี
เออ
ได้ไหมได้กับเพื่อนมันไหม
อ่า
ไม่ได้แต่แค่คุย
แล้วคนที่สามอ่ะคนที่สาม
อ๋อ
คนที่สามอุ้ยแป๊บเดียวเลยคนเนี้ย
แป๊บเดียวเสร็จ
ไม่ไม่แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไปเจอที่ไหนมาดีกว่า
โรงเรียนเหมือนกัน
อ๋อที่โรงเรียน
เป็นรุ่นพี่
ครับ อ่า
อ่าแล้วเลิกกันทำไมอ่ะเลิกกันทำไมอ่ะ
หนูไม่รู้จะคบต่อทำไมอะในเมื่อหนูชอบผู้ชายอีกคนนึง
อ่าโอเคไป
หนูเป็นคนที่ชอบแบบชอบปันใจไปให้ผู้ชายคนอื่น
อ๋
อ๋
ง่าย
อ
อ
คือแบบว่า
อืม
คุยกับคนนี้อยู่
อ่า
เห็นอีกคนหนึ่งชอบกว่า
อืม
ก็กูไปละ
ทิ้งเลย
อ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เซโหล
ใช่
นี่มันช่วงหักหลังตัวเองหรือหักหลังผู้ชายอ่ะ
ครับ
ไม่ไม่มันจะมีจังหวะหักมุม
อ่าโอเคโอเคอ่ะคน
อ่าอ่าคนที่
อ่า
ที่สี่
สี่
คนที่สี่
ที่เราไปแอบชอบเขาเนี่ยอ่าคบนานไหม
เอ้ยอัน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 นานนานนาน
กี่กี่เดือนกี่เดือน
โอ้แปดเดือน
แปดเดือน
ครับผมนานแล้วนะครับ
เลิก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 ทำไมเลิกทำไม
อันนั้นนานอันนั้นนานอันนั้นนาน
ในเมื่อเราก็ไปแอบชอบเขาเนี่ยอ่าอุตส่าห์ทิ้งอีกคนนึงมาอยู่กับคนนี้
คือคือที่หนูทิ้งเขาไว้ที่หนูมาอยู่กับคนนี้เพราะว่าหนูชอบด้วยที่แบบ
อืม
ใครๆก็ชอบผู้ชายเพย์บอยป่ะ
อ่าอ่า
เออชอบแบบแบบพฤติกรรมเขานู่นนั่นนี่อะไรหลายๆอย่างใช่ไหม
อ่าอ่า ยายนี่ดูเป็นคนชอบถูกกระทำ ชอบโดนรับคำสั่งและออเดอร์
<laughs>
อ่ะกลับมาเลิกกับคนที่สี่ทำไม
อ่ะเลิกเลิกไปเพราะว่าผู้ชายมันไปมีคนอื่นผู้ชายคนนี้มันเป็นผู้มีมีผู้หญิงเยอะมาก
อ่าที่บอกเจ้าชู้นะครับ
เออเยอะเยอะแบบเยอะสุดๆอะ
แล้วเราก็ไม่ได้ว่าเขาเพราะเราชอบ
หนูคิดว่าเขาหนูช่วงนั้นหนูเอาเขาอยู่แต่พอหลังๆหนูไม่ได้แบบไม่ได้ไปหาเขาไม่ได้เจอเขาอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาก็แบบมีผู้หญิงมาหาที่บ้านแล้วก็มีอะไรกับผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงคนนึงก็ขึ้นไป
อ๋อ อ่า เออ อ่าอ่า
เออคือเหมือน
โอ้โหแม่งสุดยอดเลยนะผู้ชายคนเนี้ย
เอ้ยจริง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 ผู้หญิงขึ้นไปคือผู้หญิงคนหนึ่งก็ยอมรออยู่หน้าบ้านแล้วแล้วช่วงจังหวะหนึ่งคือแบบเขา
อ่า
เข้าโรงพยาบาล
เมฟขิงมากเลย
ครับ
ใครเข้าโรงพยาบาล
ผู้ชายผู้ชาย
โอเค
เออเข้าโรงพยาบาล
เอาหนัก
ไข่อักเสบ
ประมาณนั้นไม่ใช่
อ่าอ่า
เข้าโรงพยาบาลผู้หญิงก็ไปเยี่ยมเขาเป็นว่าเล่นแหละแต่เขาก็เอาอ่ะ
เอาในโรง
ที่
เอา
พยาบาล
โรงพยาบาล
ในโรงพยาบาลบนเตียงโรงพยาบาลอ่ะ
เรารู้ได้ยังไง
รู้เพื่อนหนูบอกเพราะเพื่อนเขากับเพื่อนหนูอะเป็นเพื่อนคนเดียวกันแล้วเพื่อนแล้วเพื่อนแล้วเพื่อนหนูอะไปไปเฝ้าเขา
อ๋อ
เพื่อนหนูเป็นผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
อ๋อเพื่อนก็มาเล่าให้ฟังว่า
แล้วก็ดู
อืม
มันมาหวดเด็กในโรงพยาบาลโอเค
แล้ว แล้วก็ดูเขาหวดกัน
ไม่ได้ดูเลยก็
ไม่ดูไม่ดูแต่
ก็คือ ผู้ชายเล่าให้เพื่อนเพื่อนตัวเองฟัง
อ่า
อืม
ไล่เพื่อนนี่ก็ทุเรศเอาไปแฉ
สวยปะ
เออโอเค
ใช่แล้วผู้ชายคนนี้เวลามันมีอะไรกับใครอะไรเงี้ยมันก็จะเล่าให้เพื่อนในกลุ่มมันฟังหมดทุกอย่างอะไรเงี้ยเฮ้ย
อ๋อ เออ เออ
อืม
ว่าคนนี้เอาแล้วนะเป็นอย่างนี้อย่างนี้คนนี้ไม่เนียนนะคนนี้มีสิวตรงตูดนะนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
โอ้ผู้ชายแม่งเลวจริง
เอ้ยมันเล่าอย่างนั้นจริง
อันนี้เป็นนักวิจารณ์เลยเนี่ย
ๆแล้วของเราไม่โดนจามันจะจริงใจยิ้มให้กูทั้งวันเหรอ
เออ
ฮะ
ๆไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เออใครจะไปรู้
ทุกวันนี้ยังมาง้อหนูอยู่เลยหนูยังไม่อยากพูด
โอ
อ่
เ
้
า
ออ
นี่แค่คนที่สี่นะเว้ยอ่ะแล้วเราเลิกกับเขายังไง
เออ เออ
เลิกยังไงกินข้าวแล้วเขาอะเฟี้ยงจานใส่หน้าหนู
โอ้เหรอ
แค่ข้าวเม็ดเดียวที่หนูกินไม่หมด
ฮะ ทำไมอ่ะเขาเป็นลูกชาวนาเหรอหรือยังไง
ทำไม
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรเขาบอกอยากให้หนูกินให้หมดเขาจะคิดว่าหนูหนูไม่รู้คุณค่าของข้าวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เฟี้ยงใส่หนูหนูก็ไม่พอใจหนูก็เดินออกเลย
แค่นั้นอ่ะ
อืม
โอ้โคตรบ้าอำนาจเลย
โอ้โหแล้วหนูก็เลยได้จมูกใหม่มา
จริงๆไม่เพิ่งได้เพิ่งได้
ครับผม
กินให้หมด เหลืออยู่เม็ดหนึ่ง
เออ
เอออย่างนี้เลยแล้วก็เฟี้ยงใส่อย่างเงี้ย
อืมต้องเลียจานด้วยไหม
อืม
<laughs> ไม่ใช่หมา
เอออ่ะก็เลยเลิกกันไปคนที่ห้า
ใช่ คนที่ห้าเฮ้ยผู้ชายเดี๋ยวผู้ชายไม่เกินไม่ถึงสิบละที่หนูมีอะไรอ่ะเออ
อ่าโอเคอ่า
คนที่ห้าล่าสุดนี่แหละ
ไม่ทันแล้วแหละ
เอาเหรอไม่นาน
ใช่ไม่ทันแล้วนะ
เออไอไอพวกวันวันวันไม่นับอ่ะ
เออเออเออโอเคโอเค
เออไม่นับอ่ะไม่นับเออ ล่าสุด
เอาพวกเดือนเดือนเนี่ย
ครับผม
<laughs> อันนี้อันนี้หนูคบตั้งแต่รู้จักตั้งแต่ห้าสี่น้ำท่วม
อ๋อ
อ๋อช่วยย้ายบ้านเหรอหรือไง
อ่าใช่ประมาณนั้น
ตอน
จริงเหรอ
ไม่ใช่น้ำท่วมก่อนน้ำท่วมเขาไปแบบแข่งฟุตบอลสตาร์ลีกใช่ป่ะตรง
อ๋อ
อ่าครับ
แฮปปี้เอฟซี
เป็นดาราเหรอ
อืมประมาณนั้น
ไม่ได้ไปแข่งฟุตบอลสตาร์ลีกได้ไง
อ่านั่นแหละ
โอเคโอเค
เขาก็ หนูเป็นคนขอเบอร์เขานะ
โอเคโอเค
อ๋อเหรอ
เพราะว่าด้วยมีเงินพนันอยู่ห้าพัน
อ่า
เพื่อน
อืม
หนูกับเพื่อนพนันกันว่าหนูจะกล้าขอเบอร์ไหมเงี้ย
ใช่
ครับผมการพนันเราไม่เล่นนะฮะเออ
แล้ว ถูกถูกถูก
แต่หมายหมายถึงว่ามันมีเงินวางอยู่ห้าพัน
อืม
ว่าแกกล้าไปขอเบอร์พี่เขาเปล่า
อ่า
โอเคแล้ว
แล้วเขาก็เดินมาพอดีเขาก็ใส่แว่นดำกับกลุ่มเขาใช่ไหมก็เดินมาเสร็จปุ๊บหนูก็แบบ
เออ
เขาก็มายืนถ่ายรูปกับเราเพราะหนูไปทำอีกหน้าที่หนึ่งอะไรเงี้ย
เออเออ
เสร็จปั๊บหนูก็บอกขอเบอร์ดีๆ
เออ
อย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขียนมาให้นะ
เออ
เออเพราะเขาต้องรีบไปเปลี่ยนชุดอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
อืมสักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้ก็ได้เบอร์เขามาก็ได้พินเขามา
อ่าอ่าอ่า
อ่านานละอ่าอ่าได้พินแล้วไงต่อ
อืม
และนี่คือแฟนคนที่ห้าของเธอ
อืมก็ได้คุยกันคุยกันคุยนู่นนั่นนี่เขาก็เหมือนเป็นผู้ชายที่อบอุ่นนะเหมือนกับไม่มีอะไรอะคำพูดไม่มีอะไรเนี่ยถ้าเกิดว่ามาแถวเนี้ยมาบ้านพี่ได้นะเที่ยวเล่นบ้านพี่ได้คือเขาเขาไม่ได้แบบเชิญเจ้าชู้ใส่เราอะ
อ๋อโอเคโอเค
เออแต่คำพูดเขาดีมากมาเที่ยวบ้านพี่ได้นะอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วจังหวะน้ำท่วมพอดี
เออ
อืม
แล้วบ้านเราน้ำท่วมไหม
รามอินทราน้ำท่วม
อ่าเราก็เลยย้ายบ้านมาอยู่
แล้วไปเที่ยวบ้านเขา
ไม่แล้วหนูไปอยู่มาอยู่คอนโดที่รัชดา
อ่าเออเออเออ
แล้วเขาก็แบบโทรมาว่าเขาไม่ได้เอารถมา ให้ไปรับที่สนามบอลหน่อยหนูก็ไปรับ
ตอนนั้นไม่เคยเจอกัน
เจอเจอเจอ
ไม่เจอกันครั้งเดียว
เจอกันบ่อย
อ๋อเจอกันบ่อยโอเคโอเคแล้วกัน
อืมเจอกันทุกเสาร์เลย
อ๋อโอเคโอเค
แล้วแล้วแล้วตับมันทุกเสาร์ไหม
ไม่ช่วงนั้นยังไม่ได้
อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อ
อ๋อ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้เออหนูก็ไปรับเขาแล้วไปส่งที่บ้านแล้วเขาก็บอกเออเข้าบ้านไหมอะไรอย่างเงี้ยเออหนูบอกเออไม่เป็นไรแล้วเขาบอกเออไปส่งพี่ที่บ้านแม่พี่หน่อยเพราะเลยไปอีกหมู่บ้านหนึ่งหนูก็ไปส่งเขาบอกเอาเข้าบ้านแม่พี่ไหมเราก็ไม่เข้าด้วยความที่หนูอะเป็นกุลสตรีไง
อ๋อโอเคอ่ะอ่า เออ เออเออเออ
อ่า
เออ
อ่า
อ๋อ
เรียบร้อยผู้ชายชวนก็จะไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
ในรถซะเลย
เออ ไม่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 
อ๋อ
ครับ
โอเค
อืม
กระโปรงรถครับผมเออแล้วไงต่อ
แล้วเสร็จปุ๊บแล้วก็หนูทำงานแล้วเขาถามหนูว่าเลิกกี่โมงหนูบอกเออเลิกสี่โมงเขาบอกโอเคงั้นรอที่สนามบอลนะเขาเขาซ้อมบอลทุกวัน
เออ
อ่าหนูก็ไปรับเขาแล้วปุ๊บเฮ้ยหนูเสียตัววันนั้นแหละ
ที่สนามบอลเหรอ
ไม่ที่บ้าน
อ๋อ
แล้วยังไงยังไงอ่ะสรุปว่าเขาชวนเข้าบ้านเหรอหรือยังไง
ให้เขาชวนเข้าบ้านเหรอเขาชวนเข้าบ้าน
แล้วสรุปสรุปเขาชวนรอบสองถึงเข้า
ให้เขาเขาปวดฉี่ไง
อ๋อ อ๋อปวดฉี่ไหม
อ๋อ
หนูปวดฉี่
อ่าไปเข้าบ้าน
อ่าหนูก็เข้า
เออ
พอฉี่เสร็จปุ๊บ
เสร็จปุ๊บ
เรียบร้อย
มายังก็ไม่เขาไม่ได้เปิดทีวีอะไรให้หนูเลยไม่ต้อนรับเลยไม่เลี้ยงแอร์ด้วย
ไม่เลี้ยงแอร์เลยอ๋อชอบไงเหงือเหงือไงแต่บอลมาชอบอุ่นๆอ่ะแล้วไงต่อ
เออ แล้วเสร็จเขาก็นั่งข้างๆหนูเขาก็ไม่กล้าเขาว่าค่ะอายหรือเขินอะไรไม่รู้เขาก็แบบบีบีมา หันมาจูบเลยสิเพื่อ
อ๋อ
ทำไมทำไมแบบไม่สะกิดแล้วหันมาอย่างงี้ทำไมต้องบีบีมา
เออ
เออเอามา
พิธีเยอะพิธีเยอะ
จูบมาสิ
เอออย่างเงี้ยมันยังโอเค
อ๋
ไง
เอออ่ะไม่เอาเลยเหรอ
อ
ไม่ยัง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 
<laughs>
แล้วเลิกกับเขาทำไม
เลิกเขาทำไม หนูหนูเขาหนูบอกว่าถ้าจะมีอะไรกับใครจะอะไรกับใครขอให้บอกหนูแต่เขาจะไม่กล้ามีเพราะว่าหนูจะรู้จักคนที่เขาไปคุยด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยเออแล้วจังหวะว่า
อื ม
เขาไม่เขาไม่ไว้หน้าหนูเขาอะไปพูดกับกลุ่มนึงกลุ่มเขาอะ
ว่า
ว่าเนี่ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเหมือนกับรุ่นน้องเขาเฮ้ยเด็กคนนี้น่ารักว่านู่นนี่เขาก็บอกเฮ้ยเด็กกูเด็กกูอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงเรา
ไม่ใช่หมายถึงเด็กคนนึง
หมายหมายถึง
หมายถึงผู้หญิงอีกคนนึง
อ่า
ใช่
อ๋อ
แล้วนี่เป็นเด็กไอดอลด้วย
อ่
อ๋อ
อื
า
มแล้วเพื่อนหนูอ่ะเป็นแฟนกับรุ่นน้องเขาก็เลยมาบอกเรา
เออเออ
เรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ให้เกียรติเราอะทั้งนั้นที่เพื่อนเขาก็รู้จักหมดว่าเราอยู่ในสถานะอะไรยังไงอะไรเงี้ยแล้วเขาไม่มาบอกเราเองเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่โอเคอะจากนั้นหนูก็พูดกับเพื่อนเออแม่งพลาดเอาเกย์นะอย่างงู้นอย่างนี้
อ๋อ
อ๋อเคยด้วยเหรอ
อืม เขาพลาด
แล้วเราไปรู้ได้ไงเขาพลาด
เขาเล่าให้ฟังเขาจะเล่าให้ฟังหมดทุกอย่างเลย
โหเอาแล้วเว้ย
เหรอ
อืม
ยังไงยังไงมันพลาดไปเอากับเกย์ได้ยังไง
เออ
ก็คือเหมือนเขาไปต่างจังหวัดต่างจังหวัดอะใช่ป่ะใครๆก็แบบอยากได้คนแบบคนที่เขาชอบอะไรเงี้ย
เออเออ อ่าแล้วไง
เออแล้วก็ผู้จัดการก็เหมือนกับก็ไม่รู้หรอกว่าคนนี้เป็นเกย์แล้วไอ้เนี่ยก็มาหาที่โรงแรม
อ่า
หมายถึงเกย์ก็ต้องเป็นผู้ชายดิ
ไม่ทำมาสวย
กระเทย
อ๋อผู้หญิงกระเท
เออเออนั่นแหละ
ย
อ่าแล้วไงแล้วไง
ทำมาสวยแล้วเสร็จปุ๊บมันกับเขาก็แบบเออมาหาคนนี้นะนู่นนั่นนี่ผู้จัดการเขาก็บอกว่าอยู่ห้องนี้ห้องนี้นะอ่ะมันก็ขึ้นไปพอขึ้นไปปุ๊บมันก็แบบคุยคุยกันนู่นนั่นนี่แล้วมันก็คงปิดไฟมั้งปิดไฟแล้วมันก็เอากันแต่อีอีกระเทยเนี่ยคือเหมือนตอนเอากันก็คงเพลินอะแล้วมันก็เอออย่างเงี้ย เข้าใจใช่ปะเข้าใจใช่ปะ
ตาย
เออเขาเออมันก็แบบร้องร้องเสียงหลงอะไรอย่างเงี้ยเออไอ้ผู้ชายมันก็หยุดชะงักแล้วก็ดึงออกมา
ตาย ตาย ตาย
เออ
ตาย
อืมแล้วก็ไม่เอา
แล้วเอาไฟฉายส่องดูไหมว่า
<laughs> ไม่รู้
<laughs> กูเสียบรูไหน รู
ว่ามันมันคืออะไรวะ
เออเออเออ
<laughs> เอ๊ะกูว่าอะไรทิ่มท้องกูวะอะไร
โดนเม็ด
อืม
โดนเม็ดลิดสีดวงอะไรเข้าไปหรือเปล่า
โอ้โหแล้วมันดูไม่ออกเหรอ
ทางลูกลังทางลูกลังทางลูกลัง
ดูไม่ออกเหรอ
มันดูไม่ออกเขาบอกว่าเขาบอกว่าคนคนนั้นน่ะน่ารักมากหุ่นนี่แบบสวยผิวขาว
อืม ไม่หรอกแต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยแล้วกระเทยสวยมากอ่ะโอเค
เออ
มันก็คือผิดพลาดไงเพราะเราเข้าใจว่าเป็นผู้หญิงไง
อืม
เออ
เขาบอกว่าช่วงนั้นเจอมรสุมชีวิตมาก
ก็ไปถึงขั้นกับว่าเป็นมรสุมชีวิตเราก็เราไม่รู้เพราะมันก็มันสวยจนเราแยกไม่ออกเลยหรอไหม
เหรอ เออ ดันไปเข้าขรุขระลูกหลัง
อืม
four wheel drive
เออมันใช่ป่าวะ
ปุ๊บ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 
แต่ผู้ชายคนนี้เยอะจริงๆ
เออเออเออ
เอ
เยอะ
เออเออ
อ
ก็เลยเลิกไป
อ่า
อืมเรื่องราวเขามีเยอะไงหนูก็เลยบอกเออเออไปเหอะอะไรเงี้ยไม่อยากเป็นขี้ปากเพื่อนอะไร
อื ม
อ๋
อย่างเงี้ย
เออเออ
อ
เออ
เออเออเออ
ก็จบจบกันไป
ใช่
เออ
นะครับสรุปว่ามาหักหลังว่าอีผู้ชายคนนี้ได้เกย์นั่นเอง
ได้กระเทย
ได้กระเทย
เคย
ไม่แต่กระเทยสวยๆดูคุณดูดารานี่โอ้โห
นะครับ นะ
คุณยอมไหม
ไม่ยอมครับผมพี่ยอมเหรอครับ
ทำไมอ่ะ
ถ้าเกิดคุณไม่รู้นะ
ไม่รู้เหรอ
ใช่อ่ะก็ตามเคสตามเคสกับแฟนเขาอ่ะ
ก็ก็ขอร้องอย่างหนึ่งมึงอย่าอ้อออกมาก็พอ
เออ
อย่าให้กูรู้
คุณว่าถ้าคุณไม่รู้อย่างอย่างดาราที่เป็นกระเทยชื่อดังเงี้ย
เออ
คุณไม่มีทางรู้หรอกว่าเขาเป็นหรือไม่เป็น
เออ
ถูกไหมคุณก็ต้องชอบเขาถูกไหม
เออแต่มันดูออกนะพี่
ไม่ออก
ไม่ออกหรอกถ้าบางเคสดูไม่ออกกูเจอมา
ไม่ออกไม่ออก
เออ
แล้ว
ได้ยัง
เออคือผมเนี่ยเป็น ประกวดประกวดคนที่สวยที่สุด
เออ
ในผับนะ ไฟสว่างแล้วบนเวทีเรียกผู้หญิงมาสิบคนน่ะ เข้ารอบสองคนสุดท้ายเป็นกระเทยหมด
โอ้โห
เยอะ
โดยที่ ผมกับภูมิอ่ะดูไม่ออก แล้วคนข้างล่างก็ดูไม่ออก
โห
ใช่มันสว่างแล้วเราก็ยืนดูเงี้ยแล้วก็ช่วยกันคัดออกด้วยนะ
เออ
จนสุดท้ายมันเหลือสองคนก็ ก็ไม่
อีสองตัวเนี้ย
ก็ไม่รู้ไม่รู้เลยจนจนแบบว่ารับรางวัลแล้วอ่ะแล้วเพื่อนเขาเป็นกระเทยหมดเลยวิ่งขึ้นมา
โอ้ยเจเป็ด
แล้วก็ได้รางวัลก็ต้องดูบัตรประชาชนอ้าวชิบหายแล้วนายเฮ้ยโอ้โหน้องสวยขนาดนี้เลยเหรอวะเราอึ้งกับความสวยของเขาเลยทั้งคู่เลย
ครับผม และคืนนั้นเป็นไงครับ
อืม
ไม่มีครับ
<laughs> โอ้โหเอ้ยเราก็อยากจะรู้ว่าคืนนั้นยังไง
ขนาดถ่ายรูปมาผมถ่ายกับน้องกระเทยอย่างเงี้ยแฟนผมยังไม่รู้เลยว่าคนที่อยู่ข้างๆผมเป็นเป็นผู้ชาย
อืม โห
ตั้งแต่นั้นมาเวลามีผมกับผู้หญิงติดมาผมจะบอกคนนั้นเป็นผู้ชายเสมอ
ตาย
ใช่ครับ
<laughs>
นะฮะ
อ่าช่วงนี้พักกันสักครู่ดีกว่านะครับแต่ช่วงหน้ากลับมาครับไป hang out ดีกว่ากับ Dude Sweet ครับ ถ้าแฟนของคุณนะขอที่จะเข้าประตูหลัง
อืม
four wheel drive ดึบดึบทางขรุขระคุณจะยอมหรือไม่ยอมฮะแล้วคุณจะปฏิเสธเขาอย่างไรครับ
เราไม่ว่างอ่ะ <chuckles> ก็เราไม่ชอบอ่ะ
<laughs> โอ้เอากันตรงๆกันไปเลย
เออไม่ค่ะ
แล้วคุณจะตอบเขาว่าอะไรฮะ
ถีบค่ะ
ครับผม <laughs>
เลิกกับเขาเลยค่ะ
เลิกเลยเหรอ
กลัว
ปฏิเสธก่อนไหม
กลัว ปฏิเสธก่อนเลยค่ะ
แล้วถีบมันออกไหม
ถีบแม่งเลยต่อยเลย กระทืบเลย
<laughs>
สนับสนุนโดย ลีโอเบียร์